เอาผ่านได้ยังคะ อ่าผ่านนะ เอาไปดูเรื่องของ types of houses ก็คือประเภทของบ้าน อ่าเขียนหัวข้อลงไปค่ะ จะได้รู้ว่ารอบๆบ้านเราเนี่ยรอบๆตัวเราเนี่ยมันมีบ้านที่เป็นประเภทอะไรบ้าง types of houses อ่าเขียนหัวข้อเลยค่ะ คำแปลก็คือชนิดของบ้านต่างๆ หรือประเภทของบ้านต่างๆก็แปลไปด้วยนะคะ types หรือ kinds of houses นี่เหมือนกัน อ่ะไปดูบ้านชนิดที่หนึ่งบ้านแบบนี้นี่คนอยากได้เยอะมากและตอนนี้ถ้า ถ้าที่หัวหินนี่ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็ อ่าหนึ่งล้านขึ้นไป อ่าก็คือบ้าน บ้านเดียว เราเรียกว่า single family home หรือ single family house นะ single family home หรือ single family house บ้านเดียว ตรงนี้จะใช้คำว่า house หรือใช้คำว่า home ก็ได้ อ่านี้บันทึกไปนะคะ single family house นักเรียนไม่ต้องวาดรูปก็ได้ค่ะอันนี้ไม่ต้องวาดรูปแล้วนะคะก็เขียนไป หรือใครจะวาดรูปประกอบมีฝีมือก็วาด อันนี้คือบ้านเดี่ยวนะคะ single family home หรือ single family house คำว่า single แปลว่าเดี่ยว เหมือนกับคนถ้าบอกว่า single ก็คือโสด นะคะโสด Okay, say it on together please. All students say. Or single family home. Okay, single family home. ถ้าอ่านตามตัวหนังสือตรงนี้คือ single family home ไม่ใช่ house นะคะ single family home อ่านเรียบร้อยหรือยัง แปลด้วย แปลด้วยนะคะ บ้านเดียวเอาไปดูชนิดต่อไป ชนิดแบบนี้คนมีตังน้อยลงมานิดหนึ่งก็อยู่ อ่าได้เรียกว่าเป็นตึกแถว อ่าเขาเรียกว่าบ้าน town house town house เขาเรียกว่าห้องแถวที่ใช้กำแพงเดียวกัน นะบ้านอย่างนี้เขาเรียกว่าบ้านห้องแถว นะบ้านห้องแถวคือใช้แล้วก็ใช้กำแพงเดียวกันเรียกว่า town house แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็เรียกว่าบ้าน town house ใช่แต่ว่าถ้าแปลก็คือบ้านห้องแถวใช้กำแพงเดียวกัน นะคะบ้านห้องแถวใช้กำแพงเดียวกัน town house อันนี้ราคาก็จะถูกมานิดนึงใช่ไหมคะ town house หนึ่งชั้น ก็ อยู่หลักแสน town house สองชั้นก็อยู่หลักล้านนะตอนนี้ อ่าอย่างนี้คือเหมือนที่นักเรียนบอกก็คือบ้านแฝดหรือภาษาอังกฤษคือ duplex duplex หรือ twin home twin home twin home อ่าพูดสั้นๆก็คือ duplex คำว่า twin แปลว่าแฝดถ้าใช้กับคน twin ก็คือ ฝาแฝดนะฉะนั้น ใช้ได้สองคำคือ duplex กับ twin home ก็คือบ้านแฝด นะ twin home หรือ twin house ก็ได้ทั้งนั้นนะคะใช้ home หรือใช้ house ก็ได้ นะแต่ในที่นี้ครูพูดถึง home ครูก็เลยใช้คำว่า home นะ duplex or twin home it means บ้านแฝด แปลลงไปด้วยนะคะ เพราะนักเรียนไม่ได้วาดภาพหลายคนกลับไปก็จะไม่รู้เรื่องแล้วว่า twin home หรือ duplex แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรคะ บ้านแฝดก็คือบ้านที่มีสองหลังติดกัน แต่ไม่มีไม่มีกำแพงขั้นไม่มีกำแพงขั้นมีประตูสองประตูอย่างเงี้ยแต่ไม่มีกำแพงขั้นนี่คือหลังเดียวนะ หลังเดียว สองหลังแต่ว่าเหมือนกับอยู่ครอบครัวเดียวใช่ก็คือเรียกว่าบ้านแฝดแต่อันนี้คืออยู่กันแต่ละหลังแต่ละหลังแต่ใช้กำแพงร่วมกัน นะคะเข้าใจนะ อ่านี่คือลักษณะบ้านที่เราเห็นอยู่ อ่าไปได้ยัง ไปได้ยังเฉลิมชัย แปลหรือยัง ใครที่เว้นวรรคคำไม่เป็นนะฝึกเว้นวรรคคำนะคะแล้วแปลความหมายด้วย ถ้าเขียนติดกันเนี่ย อ่านไม่รู้เรื่องนะคะเขียนติดกันนะ เว้นวรรคนะ ไปนะคะ อ้าวแบบนี้ อันนี้ใหญ่กว่าคอนโดนะ อันนี้คนอยู่หลายคนเขาเรียกว่า apartment repeat mean apartment apartment flat flat คือ apartment หรือ flat เนี่ยเหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ในในอเมริกาเขาเรียกว่า apartment แต่ถ้าอยู่ในประเทศอังกฤษเขาเรียกว่า flat แต่บ้านเราเอามาเรียกทั้งสองอย่างเลย ไม่ใช่ค่ะ คนละตัวคนละใช่ บางที่ก็เรียก apartment บางที่ก็เรียก flat ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นต่างประเทศถ้าที่อเมริกาเขาเรียก apartment แต่ถ้าที่อังกฤษเขาเรียก flat แปลว่าห้องชุด แปลว่าห้องชุด เพราะแต่ละในตึกนี้จะมีหลายครอบครัวอยู่กันเป็นห้องห้องห้อง แล้วแต่แต่แต่ละห้องก็จะมีมีอะไรมีห้องน้ำมีอะไรอยู่ในตัวเสร็จก็เรียกว่าห้องชุด สูงเรียบร้อยยังคะ แปลหรือยัง อ่า อันนี้แน่นอนที่นักเรียนบอกก็คืออะไรคะ คอนโดมิเนียม คอนโดมิเนียม แต่ถ้าพูดอย่างไทยก็คือคอนโดมิเนียม ใช่ไหมเขียนอ่ะถ้าไม่เรียกว่าคอนโดมิเนียมก็คือ town home แต่ว่าเขียนแยกกัน ทาวน์โฮมก็คือบ้านในเมือง ในนี้ทาวน์โฮมไม่ได้เหมือนกับ town house เมื่อกี้ เขียนแยกกันแปลว่าบ้านในเมือง บ้านในเมืองก็คือคอนโดมิเนียม เพราะในเมืองมันทำไมคะ มันพื้นที่น้อยเขาก็เลยสร้างตึกขึ้นไปแล้วเป็นห้องห้องห้องอยู่ในตึกก็เรียกว่าคอนโดมิเนียม ลักษณะของคอนโดมิเนียมก็เป็นห้องชุดเหมือนกัน แต่มีราคาแพงกว่าแฟลต มีราคาแพงกว่า apartment หรูหรากว่าใช่หรือเปล่านะนะมีทุกอย่างเลยนะคะเขาไม่เรียกคอนโดมิเนียมเขาก็เรียกว่า town home ก็คือบ้านในเมือง แต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกซับทับศัพท์ไปเลยว่าคอนโดมิเนียมใช่ไหมคอนโดมิเนียม ก็เรียกคอนโดคอนโดอ่ะอันนี้เป็นที่อยู่อาศัยประเภทห้องชุดนะคะประเภทห้องชุดที่มีลักษณะแตกต่างกัน เอาทีนี้ไปดูถิ่นคนรวยบ้าง ว่าเขาอยู่ยังไง ถิ่นคนรวยหรือคนที่มีฐานะทางสังคมสูง อ่าเขาก็จะอยู่แบบนี้ อ่านี่เขาเรียกว่า mansion อ่าก็ที่แปลว่าคฤหาสน์ก็ถูกต้อง mansion นะคะ mansion ก็คือคฤหาสน์อันนี้ก็จะราคาเป็นห้องชุดเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าเป็นห้องชุดที่ว่าเป็นเหมือนมีอาณาบริเวณ แล้วก็แพงกว่าคอนโดนะคะ mansion อ่าอันนี้คือใหญ่กว่า mansion ก็คือ castle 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 ก็คือปราสาท ปราสาท ไม่เหมือนค่ะ อันนี้คือ palace palace คือพระราชวังซึ่งใหญ่กว่า castle นะ palace ก็คือพระราชวังใหญ่กว่า castle ส่วน castle ก็ใหญ่กว่า mansion แล้วก็คนที่อยู่ castle ก็จะมีฐานะสูงกว่า mansion แล้วคนที่อยู่ palace ก็มีฐานะสูงกว่า castle นะคะก็จะเป็น mansion castles palace คฤหาสน์ปราสาท พระราชวัง Okay, repeat after me, mansion. All students say mansion. อ้าวใครยังไม่ได้ดู mansion castle palace mansion castle palace. Okay, finish. Finish or not finish? อันนี้ไปดูที่ cottage hut cottage hut hut ก็คือกระท่อม เอออันนี้คนพวกคนที่ยังไงคะฐานะน้อยหนึ่งก็ลงมาใช่ไหมเอออยู่ตามชนบท cottage หรือ hut อันนี้คือ farmhouse farmhouse อ่าอันนี้คือบ้านชาวไร่ชาวนา farmhouse บ้านพักของชาวไร่ชาวนา ส่วน cottage กับ hut ก็คือกระท่อม ส่วน farmhouse ก็คือบ้านพักของชาวไร่ชาวนา ไม่ใช่ขนมปัง farmhouse เป็นบ้านพักของชาวไร่ชาวนานะคะ farmhouse อ่าเรียบร้อยยังคะอ่า repeat again cottage hut farmhouse okay finish finish อ่า finish นะเอาไปดูการถามตอบนิดหนึ่งไม่ต้องเขียนตรงนี้ ทีนี้ดูคำถามบันทึกไปเลยค่ะ question which type is your home which type is your home ถ้าอยากรู้ว่าบ้านใครเป็นบ้านยังไงอยู่ชนิดไหนให้ถามเขาว่า which type is your home เอาออกเสียงตามครูด้วยค่ะ which type is your home บ้านของคุณเป็นประเภทใด ฉะนั้นถ้าเป็นจากภาพนี้ จากเป็นจากภาพนี้ก็ต้องตอบว่า is this a condominium ก็คือมันเป็นคอนโดมิเนียม คือถ้าเป็นเราบ้านเราเป็น single family house ก็บอกว่า is this a single family house ถ้าเป็น town house ก็ is this a town house ถ้าเป็น apartment ก็ is this a apartment นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าบ้านใครประเภทไหน นักเรียนก็ต้องถามว่า which type is your home แล้วคำตอบก็จะได้ตามที่เขาอยู่นั่นเอง นั้นจดบันทึกโครงสร้างคำถามคำตอบไว้นะคะ เป็นตัวอย่าง ถ้าพวกเราตอบเองครูเชื่อว่าคงไม่พ้น town house หรือ single family house ใช่ไหมมีสองประเภท มีใครอยู่คอนโดไหม มีใครอยู่ flat อยู่ apartment แต่คงไม่มีใครอยู่ castle อยู่ mansion ใช่ปะเปล่านะคะอ่าฉะนั้นนักเรียนเข้าใจนะคะขีดเส้นใต้คำว่าคอนโดมิเนียมจะได้รู้ว่าเวลาตอบคำถามนี้ ก็จะเปลี่ยนไปตามประเภทที่เราอยู่ ก็จะเปลี่ยนแปลงตรงคำว่าคอนโดมิเนียมเป็นอย่างอื่นนะคะ นี่คือโครงสร้างการถามว่าที่พักอาศัยเป็นแบบประเภทไหนนั่นเอง Okay, now it's time up. It has no time enough for learning. Mm. Thank you for watching. That's for all now. Goodbye. Goodbye. See you.